สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET นะครับปี 64 นะครับ ในข้อที่ 19 นะครับ วัตถุ A และ B นะครับวางซ้อนกันบนพื้น ดังภาพนะครับโดยวัตถุ B มีน้ำหนักเป็น 2 เท่าของวัตถุ A นะครับก็คือถ้าอยู่ใน แล้วก็อนุมานเป็นมวลเป็น 2 เท่าเลยก็ได้นะครับเพราะว่า มวลก็คือกับน้ำหนักคือมันต่างกันแค่การคูณด้วย g ใช่ไหมครับส่วนอันนี้คือ 2m แล้วก็อันนี้คือ m นะครับ ดังนั้นเราต้องเขียนแรงก่อนนะครับ ของวัตถุต่างๆอย่างเช่น ถ้าวัตถุ A ก็ที่ตัวมันก็กระทำกับพื้นนะครับเฉพาะวัตถุ A นะครับคือ mg แต่จริงๆมันมีน้ำหนักจากข้างบนมาอีกใช่ไหมครับก็คือ อย่างเช่นวัตถุ B ก็กระทำกับวัตถุ A ก็คือ 2mg นะครับคือน้ำหนักของมันนั่นเองแล้วก็ ของตัว A ก็กระทำต่อ B เป็น 2mg เหมือนกันเพราะว่าเป็น แรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่วนพื้นก็ ออกแรง N นะครับ N ทีเดียวเลยนะครับ กับวัตถุ A เลยนะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับ เมื่อเราเขียนทิศทางของแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ A มีทิศทางขึ้นนะครับ ก็ วัตถุ A นะครับ เรามีแรงนะครับ ถ้าพูดถึงแรงลงนะครับที่วัตถุ A ก็จะเป็น mg บวก mg บวก 2mg ใช่ไหมครับก็เป็น 3mg นี่คือ เป็นแรงที่กระทำกับวัตถุ A แล้วมีทิศทางลงพื้นใช่ไหมครับ ดังนั้นค่า N ก็เท่ากับ 3mg เช่นเดียวกันเพราะว่าพื้นก็ต้องออกแรง ปฏิกิริยาต้านขึ้นมาเหมือนกันนะครับเท่ากันนะครับดังนั้นแรงลัพธ์จึงเป็น0นะครับดังนั้นไม่มีทิศทางขึ้น ของวัตถุ B ก็เช่นกันนะครับเรามาดูที่วัตถุ B นะครับ B ออกแรง มีน้ำหนัก 2mg กระทำที่วัตถุ A วัตถุ A ก็ต้องออกแรง 2mg คืนไปนะครับดังนั้น มันก็หักล้างกันดังนั้นแรงลัพธ์ก็เป็น0อยู่ดีนะครับมันไม่มีทิศทางขึ้นหรือลงนะครับ เรามาดูข้อ 3 นะครับ แรงที่วัตถุ A นะครับกระทำต่อพื้นนะครับดังนั้นเราต้องรวมแรง ที่วัตถุ A ทั้งหมดก็คือ 2mg จากวัตถุ B ใช่ไหมครับแล้วก็ ตัว A เองก็ mg ดังนั้นกระทำต่อพื้นคือ 3mg นะครับ ถูกต้องไหมครับ มีขนาดมากกว่าแรงที่วัตถุ A กระทำต่อวัตถุ B ใช่ครับแรงที่วัตถุ A กระทำต่อวัตถุ B คือ 2mg นะครับ ดังนั้น 3mg มากกว่า 2mg นะครับนั้นก็ข้อ 3 จะถูกต้องนะครับ เรามาดูข้อ 4 นะครับ แรงที่วัตถุ A กระทำต่อวัตถุ B มีทิศทางเดียวกับแรงที่วัตถุ A กระทำต่อพื้น แรงที่วัตถุ A กระทำต่อพื้นก็คือทิศลงนะครับ ส่วนแรงที่ A กระทำต่อ B ก็คือมีทิศขึ้นนะครับ มีคนละทิศทางนะครับ อันนี้ก็ผิด แรงที่วัตถุ A กระทำต่อ B มีขนาดมากกว่าแรงที่วัตถุ B กระทำต่อ A ถ้าแบบนี้คือเป็นลักษณะของแรงกริยาจะต้องเท่ากับแรงปฏิกิริยาเสมอนะครับ คือ 2mg นะครับ ดังนั้นมันจะไม่มีค่ามากกว่านะครับ หรือน้อยกว่ามันจะเท่ากันนะครับ นะข้อนี้ก็ผิดนะครับ ดังนั้นจึงตอบข้อ 3 นะครับ โอเคนะครับ